ครับผมชื่อก้องนะครับ ก็เป็นคนเรียบๆง่ายๆครับผม ก็จะพูดเก่งเฉพาะกับคนที่สนิทอะครับ
ค่ะ ชื่อเดียวนะคะ เอ่อนิสัยก็จะเป็นคนขี้งอนมาก แล้วก็ใจร้อน ขี้หงุดหงิด
ก็เราเริ่มรู้จักผมเริ่มรู้จักกับเดียวครับผมก็ตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมอะครับผมเรียนอยู่ชั้นเดียวกันอยู่ห้องเดียวกันนะครับ
ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน ก็แต่เลขที่ติดกัน ก็เลยทำให้เราได้ทำงานกลุ่มหลาย ๆ วิชาด้วยกัน
เดียวเป็นคนกินเก่งนะครับผมเขาจะ คอยชวนผมไปหาอะไรกินพอเขากินไม่อิ่มเขาก็จะชวนผมต่อให้กินกับจานที่สองซึ่งจานที่สองเนี่ยเราต้องกินด้วยกัน ก็แบ่งกันคนละครึ่ง
ก็เลยสนิทกันแล้วเขาก็เป็นคนที่ แล้วแต่อะไรก็ได้ ให้ทำอะไรก็ทำ มันก็เลยทำให้เราแบบว่าชอบนู่นนี่นั่นอะไรเขาเยอะ
ครับเป็นช่วงที่ม.ปลายใกล้จะจบก็เป็นช่วงที่เราเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัย
ก็อ่านหนังสือส่วนเขาเนี่ยสอบโควต้าติดแล้ว เขาก็เลยโทรมาถามเราว่า จะไปเรียนที่ไหน
แล้วอยากเข้ามหาลัยที่ไหนล่ะ
อยากเข้ามหาลัยเชียงใหม่อ่ะ
อืมแล้วอยากเรียนคณะอะไร
Gemology
เจโมโลจีเหรอเราไม่เห็นรู้จักเลย
Gemology มันก็เกี่ยวกับพวกอัญมณีไง
ยังไงสอบไปติดแล้วกันนะ
แล้วถ้าสอบติดเนี่ยเราจะให้อะไรล่ะ
ถ้าสอบติดก็ได้ไปอยู่มอชอด้วยกันไงเดี๋ยวเราจะพาไปกินข้าวทุกวันเลยโอเคปะ
อืม ได้ คือว่าเราก็เหมือนพนันกันว่าถ้าสอบติดเนี่ยเขาจะให้อะไร เหมือนเป็นการท้าทายกัน
ก็หลังจากประกาศผลเอนทรานซ์นะครับเดียวก็สอบติดที่มหาลัยเชียงใหม่ครับ
ด้วยความที่เราได้กินฟรี เราก็เลยตอบตกลงเขาไปทันทีว่าโอเค
หลังจากนั้นผมเลยต้องทำตามสัญญาก็คือพาเดียวไปกินข้าวทุกวัน
มีเหตุการณ์หนึ่งก็คือมีเพื่อนเพื่อนผู้ชายที่เรารู้จักกันมาก่อนเนี่ย แต่ซึ่งก้องอะเขาไม่รู้จัก เขาโทรมาชวนเราไปกินข้าว เราก็ตอบตกลงไปกินข้าวกับเขา
ไปหาเดียวเดียวก็บอกว่าวันนี้ไปกินข้าวด้วยไม่ได้เพราะว่าจะมีผู้ชายมากินข้าว
เขาก็ไม่เชื่อ เขาก็บอกว่าโม้เปล่าจริงหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จนในที่สุดก็มีผู้ชายมากินข้าวกับเขาครับ ไปกินข้าวกันเถอะหิวละ
วันนี้ไปกินข้าวด้วยไม่ได้หรอก จะมีผู้ชายมารับไปกินข้าว
โหยโมวะเนี่ยจะมีใคร
ไม่เชื่อก็ลองดูสิ นู่นมานู่นแล้ว ซึ่งจริงๆแล้วผู้ชายคนนั้นเนี่ยเป็นเพื่อนของเราจริงๆ แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขารู้หรือเปล่า ซึ่งเราบอกว่าเป็นเพื่อน
มีอยู่วันหนึ่งครับ ซึ่งวันนั้นเป็นวันเกิดผมครับ สามสิบ สิงหา สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด อะครับผม
เราก็ไปกินข้าวด้วยกันตอนเย็นนะคะ แล้วขากลับมาเนี่ย เราก็นั่งรถกลับกันมา ก็คุยกันไปคุยกันมาจนมีเรื่องทะเลาะกันด้วยเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องอะค่ะ
จนต่างคนต่างไม่พูดกัน
เขาก็เลยไปส่งเราที่หอ เราบอกว่าเราอยากกลับหอ เขาก็เลยไปส่งเราที่หอ พอส่งปุ๊บ เราก็เดินขึ้นห้องไปเลย
แต่ระหว่างนั้นผมก็เฝ้ารอโทรศัพท์ตลอดว่าจะมีเดียวจะส่งเมสเสจมาให้ผมหรือเปล่าอวยพรวันเกิดหรือเปล่า รอแล้วรอเล่า เขาก็ไม่ส่งมา
แต่เราพิมพ์เมสเสจเอาไว้ กะว่าเออเดี๋ยวใกล้หมดเวลานะ เดี๋ยวเราจะส่งไป แต่พอถึงเวลาปุ๊บใกล้ๆเราหลับ
จนผมทนไม่ไหวผมเลยกลายเป็นฝ่ายโทรไปครับ ฮัลโหล ทำไมตัวไม่เห็นส่งเมสเสจมาให้เราเลยอ่ะ ลืมวันเกิดเราหรือเปล่าเนี่ย
เราพิมพ์ไว้แล้ว แต่เราอะหลับ
โกหกปะเนี่ย
ไม่ได้โกหก เราพูดจริงๆ
แล้วทำไมพิมพ์ไว้แล้วไม่ยอมส่งให้เราสักทีอ่ะ
ก็เราอยากรอส่งเป็นคนสุดท้ายอะ
เราส่งเป็นคนสุดท้ายเนี่ย คิดอะไรกับเราหรือเปล่า
แล้วก้องล่ะ คิดยังไงกับเรา
อืมเราเราชอบตัว แล้ว แล้วตัวล่ะ
อืม เราก็เหมือนกัน
ก็หลังจากวันนั้นเราก็ได้มีการคุยปรับความเข้าใจครับผม แล้วก็เราก็เริ่มคบกันตั้งแต่วันนั้นครับ ซึ่งเป็นวันเกิดผมก็ทำให้ผมจำได้ทุกวันนะครับผม ซึ่งความรู้สึกที่มีต่อเดียวตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็ แปด ปีแล้วครับ ก็ยังมีความรู้สึกที่ดีให้กันต่อกันเสมอครับ
วันนั้นไปงานแต่งงานพี่ที่บริษัทของก้อง เขาก็บอกว่าให้เราออกไปรับช่อดอกไม้ เราก็ออกไป ก็คือมันก็พอเจ้าสาวโยนมาเนี่ย มันใกล้ถึงมือเรามากแล้วล่ะ
แต่ปรากฏว่าก็รับไม่ได้ ซึ่งผมทำให้ผมรู้สึกว่าผมต้องทำอะไรสักอย่างละ ผมก็เลยมีการเตรียมเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆหลังจากงานแต่งงาน วันนี้ออกไปรับดอกไม้อะ อดได้เลยนะ
ก็ไม่เป็นไร ถ้ามันไม่ถึงมือเราเราก็จะไม่คว้ามันไว้
แต่เขาบอกกันว่าคนที่รับดอกไม้จากเจ้าสาวได้อะ จะเป็นเจ้าสาวคนถัดไป แต่วันนี้ตัวรับไม่ได้ เราก็เลยซื้อดอกไม้มาให้ แต่งงานกับเรานะครับ
จ้ะ
ก็เพราะเธอคือคำตอบ ตอบคำถามที่ค้างในใจ
สำหรับความรู้สึกของผมนะครับ ผมก็คบกับเดียวมาก็แปดปีละ รู้สึก แบบอย่างไรตั้งแต่วันแรกจนถึงวันเนี้ยก็ยังรู้สึกเหมือนเดิม ยังมีความเป็นห่วง มีความรักให้เขาเสมอ แต่ผมเป็นคน ไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่ ไม่ค่อยที่จะได้บอกเขาหรอกครับผม มีแต่เขาที่จะถามตลอดว่ารักเขาไหมรักเขาไหม มีน้อยครั้งมากที่ผมจะบอกเขาเองว่าผมรักเขา ก็ ไม่รู้จะบอกว่าอะไร คือ สัญญาแล้วกันว่าต่อไปอ่ะจะไม่รอให้เขาถาม ผมจะบอกเขารักเขาทุกวัน
จากที่คบกันมา แปด ปีนะคะ ก็อยากจะขอบคุณเขาที่เขาสม่ำเสมอ คือเมื่อก่อน ก่อนคบเขากินเหล้าเขาไปนู่นไปนี่ไปเที่ยวอะไรเงี้ย พอคบกันแล้วคือเขาไม่มีตรงนั้นเลย มันก็ทำให้เรา เอ่อวางใจเขาได้เยอะมากค่ะ แล้วก็ความเสมอต้นเสมอปลายที่เขามีให้ทำให้เราไม่เป็นกังวลเลยในเรื่องที่มันจะเข้ามาในชีวิตเรา เพราะว่าเราไว้ใจเขามากก็ ยังไงก็คือ ทุกวันเนี่ยก็จะบอกว่า เออรักรักเขาอยู่แล้ว ค่ะ ก็ยังไงก็จะบอกไปทุกวันว่ารักเขา ทุกเช้าละกันเนาะ
คำตอบในใจของฉัน
ค่ะ
คือเธอ